จะต้องฉันเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครให้เขารักเธอคนเดียว ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความรักนี้ไว้ให้นานเท่าไร สบตากับเธอทุกครั้งหัวใจมันหวั่นมันไหว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเมื่อมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาราชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ในนาก็รอมันทุกรอวันจะราลงใจ นะจะต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครให้เขารักเธอคนเดียวอีโนอีโน อีโนอีโนอีโน อีโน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  ให้เขารักเธอคนเดียว ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความรักนี้ไว้ให้นานเท่าไร สบตากับเธอทุกครั้งสบตากับเธอทุกครั้งอะไรหัวใจมันหวั่นมันไหว หัวใจมันหวั่นมันไหว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ อะไรแล้ว อะไร